เดช ต้องไปถามนิติภูมินวรัตน์ครับ
อืม
เพราะมีคนที่นามสกุลนวรัตน์ส่งสายมาหาอาตมาเขาเป็นราชินีกูลแต่ไม่ใช่แขกที่เอาเอาของนามสกุลก็ใช้อย่างนิติภูมินวรัตน์ที่อยู่พรรคสมาชิกพรรคเพื่อไทย
อืม ครับ
แล้วตอนนี้ สายในทหารก็รู้แต่สายในทหารปิดเงียบทำไม และตอนนี้ทำไมปลัดกลาโหมโดนลูกๆได้ อย่าลืมนะครับสุกำพลกับยิ่งลักษณ์เคยเป็นคู่กิ๊กกันมาก่อนครับ
ท่านคิดว่าจะทำยังไงดีครับ
คนที่อยู่ ก็ จริงๆแล้วไม่น่าเป็นลูกๆจริงๆแล้วมันผิดอะ
ครับ
และจริงๆแล้วกลาโหมปลัดกลาโหมก็ต้องก็ต้องฟ้องกลับนะครับจริงๆแล้วไม่ถูกครับเพราะสุกำพลมาจากสายนักการเมืองครับไม่ได้มาจาก ภาคทหารด้วยกันครับ เพราะประเด็นนี้ครับมันเป็นประเด็นที่ร้ายแรงครับ
ต้องต้องฟ้องกลับหรือต้องปฏิวัติครับท่าน
ก็ปากกระบอกปืนยิงนักการเมืองทุกตัวให้หมดเลยครับ แล้วก็ฝากบอกเนี่ย
ครับ
พ่อแม่พี่น้องร้านปืนที่เคยเคยช่วยเหลือช่องสิบสามนะ
ครับ
พี่บอกให้เลยก็ได้ นักการเมืองต้องจะไปปิดร้านปืนเนี่ยครับ ขอฝากถึงร้านปืนทุกร้านนะครับ ช่วยดำเนินการนะครับตอนนี้ เอาลูกถุงปืนให้กับคนดีครับ จะคิดปฏิวัติกันร่วมกันเลยครับ
ครับ
ยิงทุกตัว ชั่วทุกพรรคนักการเมืองไทยจบสิ้นกันทีปิดแผ่นดินไทย
ครับ
รักษาแผ่นดินเพื่อให้พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ทรงมีอายุยืนยาว เป็นมิ่งขวัญแก่ประชาชนขอให้ประชาชน จงนำเราพระราชดำริของในหลวงมาใช้ด้วยเถิดก็ขอเจริญพรเท่านี้แหละครับ
ครับ ครับนมัสการครับท่านครับ ครับ ก็ฟังคำ
ก็เป็นทิฏฐิของ หลวงพี่
<laughs> ครับเป็นเป็นความเข้าใจแล้วก็เป็นมุมมอง
ครับ
ครับ ซึ่งเราก็ยกยกประเด็นเหล่านี้ไว้แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มีการคุยเรื่องที่ว่าทำชั่วแล้วได้ดีทำชั่วแล้วมีอำนาจมีตำแหน่ง
วันนี้ทำชั่วถึงจะมีอำนาจในราชอาณาจักรไทย
ครับ
ทำดีไม่มีอำนาจหรอก
แต่นั่นหมายถึงว่าความชั่วกับความดีเนี่ยมันไม่ได้เป็น
แล้วก็สังคมไทยเนี่ย เข้าใจความเสื่อมผิวเผิน
ครับ
แล้วก็ชอบพูดแต่เรื่องความดีซึ่งไม่เป็นจริง พอ แผ่นดินเสื่อมหนักก็เลยไปไม่เป็น
ครับวันนี้เลยไม่รู้จะไปทางไหน
ศึกษาความเสื่อมน้อยไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ท่านได้เลิกและก็ขอคารวะท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จากจังหวัดแพร่ครับ
ครับจากแพร่ครับ
ถ้าสมมุติว่า ผมเป็นประยุทธ์ จันทร์โอชานะ
ครับ
อืม
ผมจะคล้องแขนสามเหล่าทัพ ตบเท้าเข้าไปยืนหน้านายกปู
ครับ
แล้วบอกท่านครับ ขอเชิญลงได้แล้ว
ครับ
เท่านั้นแหละครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่าแล้วเกิดนายกบอกว่างั้นไปโฟร์ซีซั่นกันจะตอบยังไงอ่ะ
เลยเลยกลายเป็นเรื่องโอละพ่ออีกนะ
<laughs>
<laughs> คือวันนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดใช่ไหมครับ อยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่ามโนธรรมสำนึกเหมือนท่านถวิลเปลี่ยนศรีว่าจะมีความหนักแน่นมั่นคงผ่านการฝึกฝนแค่ไหนใช่ไหมครับ
เออ
คนที่จะเข้าสู่การเมืองจำเป็นต้องมีเกราะป้องกันในเรื่องพวกนี้
ต้องมีแล้วเราไม่มีเราก็ไปเรื่องชนะการเลือกตั้งเป็นหลักก็ไปถึงถึงว่า
ครับ ครับ
ทำยังไงก็ได้ขอให้ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
แล้วเราก็เลยไปแก้โดยมีกกตไอ้กกตก็ถูกซื้ออีก
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่อง
ถ้าคนไม่มีมโนธรรมสำนึกเป็นตัวตั้งนี่มันไปแล้วมันพาบ้านเมืองเสียหายหมด
ไปไม่ได้ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะ คือว่า เมื่อปี สี่สิบ นะคะ
สี่ศูนย์ครับ
อืมสี่ศูนย์ครับ
ที่ไอ้หน้าเหลี่ยมลอยข้างเงินบาทเนี่ย อ่าลอยลอยพอคิด
<laughs> ชวลิตยงใจยุทธไม่ใช่เหรอครับ
เออก็
ไม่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 เกี่ยวยกอ่าไม่เกี่ยวกับชวลิตนะ
อ๋อครับ
ไอ้พอคินนี่นะที่เมื่อวานลงหนังสือพิมพ์อ่ะ ไอ้ตัวนี้แหละเป็นคนบอกเขา
อ๋อ
อืม
เมื่อวานยังลงหนังสือนะ
รู้ลึกกว่าผมอีกครับ
อ่าแล้วไงต่อ
เมื่อวานยังลงหนังสือ
ครับ
ว่า รัฐธรรมนูญทำผิด ทักษิณทำถูก
อืม
เขาจะมาช่วย
เขาถูกอยู่คนเดียวน่ะนะ
อืม ครับ
ครับ
ไม่ใช่คือเขาโฆษณาไงหนังสือพิมพ์
ครับอ๋อ
คมชัดลึกอะ
ครับ
เบลเลอร์เนี่ย
อ่า
นี่คือการโฆษณา และไอ้ตัวนี้แหละเป็นคนที่บอกไอ้หน้าเหลี่ยมว่า เขากำลังจะลอยค่างเงินบาทอยู่
อ่า
เขาก็เลยเอาเงินที่กำไรมาจาก สามประธานโทรศัพท์
ครับ
นะฮะ ก็ลงไปตรงนี้ คืนหนึ่งเขาก็ไล่เงินละเป็นหมื่นล้าน แต่ประเทศชาติเจ๊งต้องกู้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ
ครับ
แล้วเขายังไปตอแหลให้กับไอ้พวกควายฟังว่า เขาใช้นี่ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วจำได้ไหมฮะ
อืม
อ๋อ
เมื่อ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 ปี
<laughs>
อืม
ปีสี่เก้าหรือสี่แปดเนี่ย
ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่จริงๆยังกองทุน <laughs> ยังยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้ว
กองทุนฟื้นฟูสถาบันการเงินเนี่ยตอนนี้ยังเป็นหนี้อยู่
ยังเป็นหนี้อยู่
ก็นี่ไงใช่ก็อีตัวนี้ไอ้ไอ้
จ่ายดอกเบี้ยครับ
กว่าล้านล้านบาทนะ
ไอ้ คือไอ้ก๊กเนี่ยนะมันมันโคตรตอแหลสร้างภาพ
ครับ ที่โยนให้แบงก์ชาติอยู่ตอนนี้ครับ
อ่าแล้วกำลังจะเอาเงินไป เพราะว่าเขาก็คิดว่าตัวเขาก็เข้ามาไม่ได้ละไหนไหนก็ พยายามให้ให้อีอีอีและ เอาเงินเรียกว่าหาเงินดึงออกดึงออกเอาพวกมันเนี่ยดึงดึงให้ประเทศชาติเราเจ๊งไง แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งก็ไปสร้างประชานิยม
อืม
นโยบายเป็นของเขานะฮะแต่เงินเป็นของของประชาชน และเงินที่ประชานิยมเนี่ย ก็คืออะไรก็คือเขาเอาเงินของเราเนี่ยไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยตัวเองไม่ต้องออกเงิน
อืม
ใช้เงินภาษีอากรประชาชน
อ่าเอาเข้าเขาเข้าเขาอยู่
นี่คือความ ความเร็วที่สุดของของของไอ้ไอ้หน้าเหลี่ยมนี่แหละ แล้วเวลานี้ท่านลองดูสิทุกวันนี้เวลาเลือกตั้งอ่ะพวกมันก็มา ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะชาวบ้านมันก็เห็นแก่ตัวเห็นแก่เงิน แต่คนส่วนใหญ่เสียเงินฟรีๆนะฮะ
<laughs> ครับ
อีกหน่อยลูกหลานเราก็ต้องไปรับผิดชอบเงินตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกๆคนอย่าเห็นแก่เงินนะเห็นแก่ตัว ต้องช่วยกันหาทางไล่มัน แล้วขอพูดถึงว่าไอ้ไอ้ไอ้ทหารประยุทธ์เนี่ยนะฮะ ในเมื่อเพื่อนเขาอะก็เป็นไอ้กวงเชียนเนี่ยแล้วมันจะไม่กวงเชียนได้ยังไงจริงไหมคะ มันก็กวงเชียนเหมือนกันน่ะ
อืม
ครับ
มันชั่วพอกันนะคะขอบคุณค่ะ
ถ้าครับอ๋อ
นี่ตะกะมันไปไม่ได้นะเพื่อนชั่วเราต้องชั่วตามเพื่อนเนี่ยนะ
<laughs> ทหารกุนเชียงเนี่ย
<laughs> เอาละแต่ว่า ฟังดูมันก็เป็นเรื่องเอาเรื่องราวแต่เรื่องเรื่องมามาชนกันเพื่อให้เห็นภาพรวม
<laughs> ครับ
ก็เอาก็เป็น เป็นเรื่องราวที่ ส่งเสียงเข้ามาอ่าเพราะอ่าเชื่ออย่างนั้น
พอมองเห็นภาพได้ครับใช่ครับ คือจริงๆองค์กรประชาชน องค์กรอิสระกระบวนการยุติธรรม แล้วก็กองทัพจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อถ่วงดุลนักการเมือง
คือวันนี้ที่มันมีปัญหาเนี่ย
ครับ
ผมอยากจะกลับไปคำพูดของอธิบดีคนหนึ่งอ่ะ เพราะมันเป็นเรื่องคำพูดเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อธิบดีคนนี้เนี่ยพูดมาเป็นเรื่องโจทย์จันเนี่ยดังไม่แพ้รองนายกนะ ในเรื่องที่ว่าการเป็นข้าราชการเนี่ย
ครับ
มันไม่มีกฎระเบียบให้เป็นกลาง มีแต่ต้องฟัง ผู้บังคับบัญชา
ครับ <laughs>
และอธิบดีกรมนี้มันก็อยู่ในกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ก็คือต้องฟังนักการเมือง ตกลงถ้า เขาเรียกว่ากลไกเกี่ยวกับ ในระบบของยุติธรรมประเทศไทย
กระบวนการยุติธรรมครับ
แล้วมีอธิบดีรับให้นักการเมืองสั่งได้ในการที่จะ ใช้กลไกยุติธรรมไปอย่างไรคุณว่าประเทศไทยมันอยู่ได้ไหม
คือตอนแรกบอกว่าไม่เอ่อเป็นไม่เป็นกลางนี่ดูเหมือนดีใช่ไหมครับ
อ่า
แต่พอบอกว่าจะต้องเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งฟังนโยบายจากนักการเมืองเนี่ย
อ่า
ตรงนี้มันเลยกลายเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเกิดเขาสั่งเร็วมาเราก็ต้องปฏิบัติ
ใช่เดี๋ยวว่าเป็นคำสั่งผู้บังคับบัญชาไง
ครับ
ฉะนั้นนะจริงๆโดยระบบกลไกของยุติธรรมของไทยทั้งหมดเนี่ย มันต้องให้ความจริงสั่ง ถูกไหม
ครับ
เพื่อจะได้รวบรวมความจริงไปให้ศาลขึ้นตาชั่ง ว่าความจริงที่รวบรวมมาเนี่ยมันเป็นความจริงจริงๆหรือเป็นความเท็จ หรือเป็นความจริงผสมความเท็จ
ตรงนี้ครับที่มันเกิดข้อแยกแยะที่ทำให้คนวินิจฉัยได้ยากว่าครับ
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรื่องทั้งหมดถ้าจะต้องตัดสินใจอะไรเนี่ยแค่ฟังอธิบดีคนนี้พูดก็ต้องทำอะไรแล้วบ้านเมืองนี้
และที่ยังไม่ครับครับ
ไอ้นี่คืออยู่ในระบบของยุติธรรมไทยนะ
ครับ
สังกัดกระทรวงยุติธรรมนะ ยังคิดอย่างนี้นะ พอหัวเรือทางด้านเศรษฐกิจ รองนายก
ครับ
บอกว่าเฮ้ยกูโกหกได้เขาให้กูโกหก แล้วคุณว่าบ้านเมืองมันไปได้เลย
แล้วมันจะไปสอดครับ
เศรษฐกิจก็โกหก
ครับ
ยุติธรรมก็บอกว่าเฮ้ยกูต้องฟัง ฟังไอ้โจรมันสั่ง
ครับ แล้วโพลก็ออกมาว่าโกงไม่เป็นไรขอให้ทำงาน ทิศทางของบ้านเมืองมันบิดเบี้ยวไปหมดเนี่ยคือจริงๆแล้ววันนี้ที่ที่ถามท่านเพราะว่า ผมกำลังหาหลักอันหนึ่งว่าเอ๊ะหลักที่เราจะพยายามวินิจฉัยในฐานะประชาชนที่มันจะไม่สับสนตรงที่ว่า ทำสิ่งที่ดีทำไมต้องรู้สึกว่ามันอึดอัดกดดันกับทำสิ่งที่เลวทำไมแสวงอำนาจมีตำแหน่งร่ำรวยแล้วก็รู้สึกมีความสุขอะไรกันอยู่ในแวดวงของคนที่มีอำนาจเนี่ยคือคือคือตัวที่จะเป็นตัวแยกแยะตัวชี้วัดตัวปฏิบัติเนี่ยชาวบ้านจะต้องใช้ใช้แนวไหนในการ
ก็ต้องสงสารชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านก็อยู่ในวังวนหนี้สินเพราะนี่นี่ครัวเรือนมันขึ้นมาตลอดใช่ไหมตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายกชวนหลีกภัยประกาศการพักชำระหนี้
ครับ ครับ ครับ
ที่ท้องสนามหลวงเพราะว่าผมพาสภาเกษตรกรไทยอะไรร่วมพลังกันเรียกร้องให้พักชำระหนี้ตอนนั้นแล้วก็เกิดกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรขึ้นมาก็ไม่ได้ผลไปไม่เป็น วันนี้นี่ก็ขึ้นไปหมด การเกิด นโยบายประชานิยมเนี่ยถ้าแปลกลับคือ วางหลักไว้ที่ประชาชนนิยมประชาชน
ครับ
เข้าถึงประชาชนมันก็ประกาศเป็นคำโก้แล้วก็เรียกขานไปหมดว่าประชานิยม
แล้วมันดูดี
แต่จริงๆเนี่ยภายใต้การกระทำเนี่ย
ครับ
โครงการจำนำราคาข้าวเปลือก จำนำข้าวเนี่ย ใช้เงินหมุนเวียนสองแสนกว่าล้านขึ้น
ครับ
แล้วก็สรุปมาในกลไกของรัฐแล้วว่าเจ๊งไปในรอบปีที่ผ่านมาแสนล้าน แล้วก็มีคนไปหาตัวเลขมาแล้วในแสนล้านที่อ้างว่าเป็นประชานิยมเนี่ย เกษตรกรซึ่งอ้างเขาเนี่ยแบ่งไปแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณ สามหมื่น ล้านเท่านั้นครับ
อีกเจ็ดแสนล้านเนี่ยไอ้พวกรัฐบาลพวกที่เกี่ยวข้องเอาไปหมดเลย
รัฐบาลลงสีผู้ส่งออก
ตกลงมันไม่ใช่โครงการประชานิยมมันเป็นโครงการนักการเมืองชั่วนิยม เพราะมันเอามากกว่าเกษตรกรนี่
ครับ
ถูกไหม แล้วปีนี้มันก็จะใส่อีก เดินหน้าต่อทั้งทั้งที่ทั่วโลกบอกว่า ถ้ามึงเดินต่อประเทศเจ๊ง แล้วก็วันนี้ก็มาขายต่อใช่ไหมว่าถ้าประเทศไทยไปอย่างนี้อีกอย่ากลัวว่าจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งเลยอย่างน้อยต้องอีกสิบปี
ครับ
ล่าสุด มีองค์กรระหว่างประเทศบอกแล้วถ้าประเทศไทยเดินอย่างนี้นะไม่ถึงสิบปี ภายในรัฐบาลนี้แหละไป
ครับ
ถ้าอยู่ครบวาระ คือสามปีเท่านั้น ตอนนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือคำว่ารัฐในรัฐธรรมนูญเขียนเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารัฐบาลนะ รัฐที่ รัฐนี่ก็จะใช้ว่ากลไกแห่งรัฐก็คือกลไกของประเทศกลไกของราชอาณาจักรแต่วันนี้ข้าราชการไปคิดว่าเป็นกลไกของรัฐบาลทั้งหมดได้ยังไง รัฐวิสาหกิจนี่ไม่ใช่วิสาหกิจของรัฐบาลนะ
ครับ
มันเป็นวิสาหกิจของประเทศ
ครับ
แค่นี้ข้าราชการยัง
วินิจฉัยไม่ได้
เออ
มารยิ่งมารยิ่งเก่งยิ่งตัวใหญ่และอาศัยอาศัยความไม่เท่าทันของประชาชนเข้าไปติดสินบนไปใช้อำนาจเงินอำนาจทองประชาชนซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศด้วยสุจริตใจ ดูเหมือนมันจะเจอทางตันไหมครับ
วันนี้ก็มีประชาชนบางส่วนคิดว่าเอ้ยพูดไปเรื่อยช่องสิบสามนี่พลเอกประวิตรไพศาลอาจารย์ไพศาลพืชมงคลอะไรพูดไปเรื่อยบ้านเมืองไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเดี๋ยวก็ดีเอง เอาถามว่าทำไมดีโธ่บ้านเมืองมันมีทั้งพรรคการเมืองมีทั้ง ศาลมีทั้งสภาอะไรๆออกแบบมาดีแล้วดุลถ่วงกันอยู่แล้วคานอำนาจกันแล้วเดี๋ยวก็ไปได้เอง
สี่ปีเขาเลือกตั้งกันใหม่ ครับ
อ่าสี่ปีค่อยมาเลือกตั้งกันใหม่ แล้วถามจริงๆเดี๋ยวว่า ดูจริงๆว่ากลไกที่คุณพูดทั้งหมดเนี่ยมันทำงานเพื่อรัฐเพื่อประชาชนหรือเพื่อคนคนเดียว
และถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อประชาชนเนี่ย ประชาชนก็มีหน้าที่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันจัดการมัน
ตอนนี้ประชาชนก็หวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็ศาลก็สั่งแล้วเหมือนสั่ง ยุบพรรคสมัยสมัครสมชายอะไรอะไรเดี๋ยวก็รอดเอง แต่วันนี้
ไม่เป็นตามนะ
ก็มีประชาชนบางส่วนเถียงหนักเลยหลังจากกรณีสุดท้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย
ครับ
ประชาชนเริ่มตื่นแล้วว่าสงสัยต้องจบด้วยมือเรา